วันนี้จะพามาชิมร้านหม่าล่าเกาหลีนะคะ เป็นร้านเนื้อวัว ร้านนี้นี่มีชื่อเสียงในเขตชอนั่นนะคะ ที่นี่ดารานักแสดงเกาหลีมาทาน ก็ทิ้งลายเซ็นไว้ที่นี่หลายคนค่ะ ร้านที่นี่ต้องจองก่อนนะคะ รอคิวยาวมาก ที่นี่คืออันนี้คือไฮไลท์ของอาหารที่นี่นะคะ ค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึง อันนี้ประมาณสามที่นะคะเนี่ย ข้างในก็จะเป็นถั่วงอก แล้วก็มีต๊อกมีวุ้นเส้น มีผักต่างๆ แล้วก็มีซี่โครงหมูตุ๋นด้วยค่ะข้างใน รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ หวานๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มเปรี้ยว กินแล้ว อืม เข้ากันมากเลยค่ะ แต่พอกินไปสักพัก อืม เผ็ดมากๆเลยค่ะ แต่ยอมรับว่าเขาทำอร่อยจริงๆค่ะ คือที่นั่งไม่มีว่างเลยค่ะ พอ พอที่นั่งว่างปุ๊บเขาก็เชิญแขกที่มายืนรอข้างนอกเข้ามาตลอดค่ะ คนส่วนใหญ่ก็จะกินกับเหล้าโซจู ไม่งั้นก็เบียร์ค่ะ เพราะว่าคนเกาหลีชอบกินเนื้อวัวกับโซจูมากๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นของฟรีนะคะ คือถ้าเราสั่งอาหารมาเสร็จแล้วเราก็กดแชร์อาหารร้านอาหารเขาเราก็จะได้ไข่กินฟรีนะคะ ไข่ไข่ตุ๋นเนยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ